สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านพบกับรายการ Living Life นะครับนำเสนอโดย CGNTV พบกับผมศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศึกษาเทพอารีที่จะนำพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้มาถึงท่านผู้ฟังผู้ชมทุกๆท่านครับ พระวจนะของพระเจ้าที่เราได้อ่านกันไปแล้วนะครับปรากฏอยู่ในพระธรรมเยเรมีย์บทที่ห้าสิบเอ็ดข้อยี่สิบห้าถึงข้อสี่สิบนะครับ
เยเรมีย์บทที่ห้าสิบเอ็ดข้อยี่สิบห้าถึงสี่สิบ
พระยาเวตรัสว่า ภูเขาผู้ทำลายเอ๋ยนี่แน่เราต่อสู้เจ้าเจ้าผู้ทำลายแผ่นดินโลกทั้งสิ้น เราจะเหยียดมือของเราออกต่อสู้เจ้า และกลิ้งเจ้าลงมาจากหน้าผาและทำให้เจ้าเป็นภูเขาที่ลุกไหม้ เขาจะไม่เอาหินจากเจ้าไปทำศิลาหัวมุม และไม่เอาไปทำรากฐานแต่เจ้าจะเป็นของทิ้งร้างเป็นนิจ พระยาเวตรัสดังนี้ จงตั้งธงไว้บนแผ่นดินโลกจงเป่าเขาสัตว์ท่ามกลางประชาชาติทั้งหลาย จงเตรียมประชาชาติทั้งหลายไว้ทำสงครามกับมัน จงเรียกราชอาณาจักรต่อไปนี้มาสู้กับมัน อารารัตมินนีและอัชเคนัส จงตั้งแม่ทัพไว้ต่อสู้มันจงนำม้าขึ้นมาเหมือนฝูงตั๊กแตนเกลื่อนกลาด จงเตรียมบรรดาประชาชาติมาทำสงครามกับมัน คือเตรียมบรรดากษัตริย์แห่งมีเดีย พร้อมทั้งพวกข้าหลวงและเจ้าหน้าที่ทั้งหมด และทุกแผ่นดินที่ขึ้นแก่มีเดีย แผ่นดินสะเทือนสะท้านและบิดตัวอย่างเจ็บปวดเพราะบรรดาพระประสงค์ของพระยาเวต่อบาบิโลนก็ตั้งมั่นอยู่ ที่จะทำให้แผ่นดินบาบิโลนเป็นที่ร้างเปล่าปราศจากคนอาศัย นักรบแห่งบาบิโลนหยุดรบแล้วพวกเขาค้างอยู่ในที่กำบังเข้มแข็งของเขา กำลังของเขาถอยเสียแล้ว เขาทั้งหลายกลายเป็นเหมือนผู้หญิง ที่อาศัยของมันก็กำลังลุกไหม้ และดานประตูของมันก็หัก นักวิ่งคนหนึ่งวิ่งไปพบนักวิ่งอีกคนหนึ่งทูตคนหนึ่งวิ่งไปพบทูตอีกคนหนึ่งเพื่อทูลกษัตริย์แห่งบาบิโลนว่า เมืองของพระองค์ถูกยึดไว้ทุกด้านแล้ว ท่าลุยข้ามก็ถูกยึดแล้วเครื่องป้องกันก็ถูกไฟไหม้และบรรดาทหารก็ระส่ำระสายเพราะพระยาเวจอมทัพพระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่าประชากรแห่งบาบิโลนก็เหมือนลานนวดข้าวณเวลาที่มันถูกเหยียบย่ำอีกสักประเดี๋ยวเวลาเกี่ยวก็จะมาถึงมันแล้ว ให้ชาวเมืองซิโยนพูดว่าเนบูคัดเนสซาร์กษัตริย์แห่งบาบิโลนได้ทรงกลืนกินข้าเสียแล้ว พระองค์ทรงขย่ำข้าพระองค์ทรงทำให้ข้าเป็นภาชนะว่างเปล่า พระองค์ทรงกลืนข้าดังมังกร พระองค์เสวยของอร่อยของข้าจนเต็มท้องและพระองค์ทรงไล่ข้าออกไป ให้ชาวซิโยนกล่าวว่า ความทารุณที่ได้ทำแก่ข้าและแก่ญาติของข้าจงตกเหนือบาบิโลน ให้เยรูซาเล็มกล่าวว่า ให้คนเคลเดียรับผิดชอบที่ทำให้โลหิตของข้าตก เพราะฉะนั้นพระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่านี่แน่เราจะแก้คดีของเจ้าและทำการแก้แค้นเพื่อเจ้า เราจะทำให้ทะเลของมันแห้งและทำน้ำพุของมันให้เหือด และบาบิโลนจะกลายเป็นสิ่งปรักหักพังเป็นที่ที่หมาป่าอยู่เป็นความหวาดหวั่นและเป็นที่เยาะเย้ยปราศจากผู้คนอาศัย พระยาเวห์ตรัสว่า พวกเขาจะคำรามใส่กันอย่างสิงห์หนุ่มเขาจะร้องอย่างลูกสิงห์ ขณะที่เขาเร่าร้อนเราจะเตรียมการเลี้ยงให้ และทำให้พวกเขามึนเมา เขาจะร่าเริงยินดีและนอนหลับไปเป็นนิจ ไม่ตื่นอีกเลยเราจะนำเขาทั้งหลายลงมาดุจลูกแกะไปยังการฆ่า เหมือนแกะผู้และแพะผู้
หัวข้อในเช้าวันนี้ผมอยากจะขอตั้งว่า ระวังอย่าเป็นศัตรูกับพระเจ้าครับ ระวังอย่าเป็นศัตรูกับพระเจ้า พี่น้องครับในข้อที่ยี่สิบห้านะครับ พระคัมภีร์ได้กล่าวว่าเราเป็นศัตรูกับเจ้า เจ้าภูเขาผู้ทำลายล้างเอ๋ย นี่คือ คำประกาศของพระเจ้าพระยาเวห์ ในข้อที่ยี่สิบแปดได้กล่าวถึง การที่พระเจ้าได้ทรงเรียกประชาชาติทั้งหลายมาต่อสู้กับบาบิโลนซึ่งเป็นศัตรูกับพระเจ้า พระคัมภีร์บันทึกว่า บรรดากษัตริย์มีเดีย ผู้ว่าการขุนนางทั้งหลายตลอดจนประเทศทั้งปวงใต้อานัต พระคัมภีร์บรรยายต่อไปว่าแผ่นดินก็สั่นสะท้านและทุรนทุรายเพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงยืนยันที่จะทำกับบาบิโลนตามที่ทรงตั้งพระทัยไว้ คือทำให้ดินแดนบาบิโลนถูกทิ้งร้างไม่มีผู้คนอาศัยอยู่ พี่น้องครับพระคัมภีร์ได้กล่าวชัดเจนครับว่า ใครที่เป็นศัตรูกับพระเจ้า คนที่เป็นศัตรูกับพระเจ้าคือคนที่ทำบาป คนที่กำลังทำบาปนี่แหละครับเป็นศัตรูกับพระเจ้า บาบิโลนนั้นเป็นชนชาติที่เป็นมหาอำนาจครับ และที่มาของมหาอำนาจนั้นก็คือสงคราม สงครามของชาวบาบิโลนนะครับตามประวัติศาสตร์เป็นสงครามที่โหดเหี้ยมมาก นะครับเมื่อเขาบุกและโจมตีมีชัยชนะเหนือบรรดาเมืองต่างๆนั้นสิ่งที่พวกเขาทำก็คือทำลายล้างครับ ในสมัยก่อนนะครับ ทำลายล้างนี่มีหลายประเภทด้วยกัน อย่างอัสซีเรียนะครับขอยกตัวอย่างอัสซีเรียเนี่ยมาทำลายล้างอิสราเอลฝ่ายเหนือเขาใช้วิธีการที่มาถึงแล้วนะครับก็เอาชนะบุกโจมตีแล้วก็ทำลาย แต่ว่าสิ่งที่ทำลายยากที่สุดก็คือพงพันธุ์ครับ การฆ่าคนจนหมดเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องที่เรียกว่าทารุณโหดร้ายมาก วิธีการที่อัสซีเรียซึ่งเป็นมหาอำนาจก่อนบาบิโลนนั้นนะครับ เขาใช้วิธีการที่ว่าเอาคนอัสซีเรียนะครับหรือเฉลยศึกจากที่อื่นๆมาผสมปนเปแล้วก็ร่วมหลับนอนกับผู้หญิงชาวอิสราเอล อิสราเอลนี่หมายถึงอิสราเอลฝ่ายเหนือนะครับแล้วก็เกิดลูกซึ่งเป็นลูกแบบลูกครึ่งนะครับในวงการนี้เรียกว่าเป็นพันทางนะครับไม่ใช่พันแท้ แล้วความเป็นชาติอิสราเอลเนี่ยจะค่อยๆสูญหายไปในที่สุดนี่คือการกลืนชาติแบบหนึ่งเป็นการทำลายล้างแบบหนึ่งแต่บาบิโลนไม่เหมือนกันครับบาบิโลนนี้ใช้วิธีการทำลายล้างกลืนชาติโดยที่ว่าเขาเองนั้นก็ฆ่าชาวอิสราเอลนะครับฝ่ายใต้ที่เรียกว่ายูดาห์ นะครับจนกระทั่งยูดาห์นี่แทบจะไม่มีคนเหลือแต่ว่าเขากวาดต้อน เอาคนที่มีความรู้นะครับกวาดต้อนคนที่เฉลียวฉลาดกวาดต้อนคนหนุ่มๆเพื่อที่จะกลับไปเป็นเฉลย แล้วทิ้งไว้เหลือแต่พวกที่เรียกว่าเป็นชนชั้นต่ำให้ไปทำความสะอาด ไปเก็บขยะนั่นคือสิ่งที่ การกลืนชาติของพวกบาบิโลนบาบิโลนนั้นก็ถือว่าเป็นชนชาติมหาอำนาจที่โหดเหี้ยมมาก ในขณะที่พวกเขาทำสิ่งที่โหดร้ายกับประชากรของพระเจ้าพี่น้องครับเขากลายเป็นศัตรูกับพระเจ้า เพราะฉะนั้น โดยบริบทนะครับ อิสราเอลทำบาปครับ แต่บาบิโลนก็ทำบาปเหมือนกัน ดังนั้นเองก็ผิดทั้งคู่นะครับอิสราเอลนั้นกบฏต่อพระเจ้าถือว่าเป็นความบาปในเวลาเดียวกันครับบาบิโลนก็ถูกพระเจ้าใช้เป็นเครื่องมือแต่เป็นเครื่องมือที่โหดร้ายโหดเหี้ยมมากจนในที่สุด พระเจ้าต้องตอบแทนการร้ายของ บาบิโลน พี่น้องครับพระเจ้าสามารถใช้ใครก็ได้นะครับ ด้วยอำนาจอธิปไตยของพระเจ้าซึ่งผมได้กล่าวไว้ ในเมื่อวานนี้นะครับ พระเจ้าใช้ฟาโรห์ ในการที่จะปลดปล่อยอิสราเอลออกจากอียิปต์ พระเจ้าใช้เยอรมันนาซีเพื่อให้ในที่สุดแล้วประเทศอิสราเอลได้ก่อตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการในปี หนึ่งเก้าสี่แปด ด พระเจ้าสามารถใช้ใครก็ได้ครับนี่คือสิทธิอำนาจของพระเจ้า แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องระวังอย่าเป็นศัตรูกับพระเจ้า เมื่อวานนี้นะครับเราได้พูดถึงเรื่องของการที่พระเจ้าได้ใช้เราเป็นเครื่องมือในการทำสิ่งที่ดี ทำสงครามเพื่อพระเจ้านะครับ ทำสงครามกับมารซาตาน พระเจ้าไม่ได้ใช้ให้เราไปทำสงครามกับมนุษย์นะครับ พระเจ้าใช้เราให้รักมนุษย์รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองแต่พระเจ้าใช้เราทำสงครามกับความชั่วร้าย ใช้เราทำสงครามกับสิ่งที่เป็นเรื่องของความผิดความบาป ฉะนั้นพี่น้องครับเราจะต้องอยู่ฝ่ายพระเจ้านะครับระวังอย่าเป็นศัตรูกับพระเจ้า ขอให้พระเจ้าทรงใช้เราให้เป็นเครื่องมือของพระองค์ในการทำความดีนะครับ อย่าใช้เป็นเครื่องมือในการพิพากษาประชากรของพระเจ้าบาบิโลนเลยนะครับ ดังนั้นเองข้อคิดในเช้าวันนี้ พี่น้องครับเราเรียนรู้ว่ามนุษย์ที่ทำบาป มนุษย์ที่ตั้งตัวเป็นศัตรูกับพระเจ้าจะต้องพบจุดจบอย่างแน่นอน พี่น้องครับอย่าให้เราเป็นเช่นนั้นเลยนะครับ ในขณะเดียวกันเราเรียนรู้ว่าพระเจ้าสามารถใช้สิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมีเดียเปอร์เซียนะครับตามที่ระบุไว้ในพระคัมภีร์อารารัต มินนี อัชเคนัส และประเทศต่างๆพระเจ้าสามารถใช้คนเหล่านี้เป็นเครื่องมือของพระเจ้าได้แต่ขอให้เราจะเป็นเครื่องมือของพระเจ้าในการทำสิ่งที่ดีนะครับ แล้วเราจะเห็นในข้อที่สามสิบหกนะครับพระเจ้าจะคืนความเป็นธรรมเพราะพระเจ้ายุติธรรมเสมอ ฉะนั้นให้เราไว้วางใจพระเจ้าให้เรา ยึดมั่นในความยุติธรรมของพระเจ้าตลอดไปนะครับ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์ในเช้าวันนี้พวกข้าทั้งหลายได้เรียนรู้ถึงการที่เราทั้งหลายจะต้องระวังอย่าให้เป็นศัตรูกับพระเจ้าให้เราอยู่ฝ่ายพระเจ้าและเมื่อข้าทั้งหลายอยู่ฝ่ายพระเจ้าแล้ว ไม่มีใครที่จะเอาชนะพวกข้าพงหลายได้ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเป็นจอมทัพจอมราชันขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ได้มีสิทธิอำนาจสูงสุด และพระองค์ทรงใช้ข้าพงหลายเป็นเครื่องมือของพระองค์ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตา เพราะพระองค์ทรงยุติธรรมเสมอ พระองค์จะทรงคืนความชอบธรรมคืนความเป็นธรรมให้กับประชากรของพระองค์ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาดูแลพิทักษ์รักษาพวกข้าพงหลายด้วย กราบทูลมอบชีวิตถวายแด่พระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ครับพี่น้องครับเป็นยังไงบ้างครับเมื่อได้ยินได้ฟังได้ชมหากพี่น้องชอบก็ขอช่วยกดไลค์ใช่ก็ขอช่วยกดแชร์ด้วยนะครับอยากติดตามกดติดตามครับขอพระเจ้าอวยพรหากมีคอมเมนต์อยากจะมีส่วนร่วมอยากจะแสดงความคิดเห็นนะครับพี่น้องก็แสดงความคิดเห็นมาได้นะครับขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับสวัสดีครับ